สวัสดีครับผู้ชมครับกลับเข้าสู่เกาะติดแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลกับผมองค์อาจธรรมนิธานะครับบรรยากาศในการสร้างอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีพระเทพยานมหามุนี สถาปนาศูนย์กลางธรรมกายแห่งภาคพื้นอเมริกาและแคนาดานั้นเดินทางมาถึงจุดสว่างที่สี่นะครับนั่นคือวัดภาวนามอนทรีออลประเทศแคนาดาแห่งนี้โดยผู้มีบุญมารวมกันเป็นประวัติศาสตร์ทีเดียวครับมากันแบบล้นวัดล้นใจเพื่อมาร่วมถวายกตัญญูบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อในขณะเดียวกันถือเป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์ที่จะได้ร่วมกันสร้างอาคารอัศจรรย์ให้สำเร็จด้วยความอัศจรรย์และเป็นบุคคลอัศจรรย์ร่วมกันครับ ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ณ วัดภาวนามอนทรีออล ประเทศแคนาดา ได้เกิดบรรยากาศการสร้างบุญบารมีอันอบอุ่นและคึกคักเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาผู้มีบุญนั้นต่างได้ทยอยเดินทางมาพร้อมเพรียงกัน ณ บุญยสถานวัดภาวนามอนทรีออล พิธีกรรมในการสมโภชแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลนั้นนะครับ เริ่มต้นจากการที่สาธุชนได้หลอมรวมใจเป็นหนึ่งด้วยการปฏิบัติบูชา สวดพระพุทธมนต์บทชัยมงคลคาถา พาหุง และบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ต่อด้วยผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ได้รับชม ภาพบรรยากาศแล้วก็โอวาทอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านได้มอบให้ไว้ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาของสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ถึงแด่ขุนพลนักสร้างบารมีที่เป็นรัตนขุนพลแก้วของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกท่านเลยนะครับ สำหรับพิธีสมโภชนั้นนะครับ ท่านประธานกองบุญทิพยมาลาบุภาสวรรค์ได้ร่วมกันอธิษฐานเป็นปฐมฤกษ์จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีวางเครื่องสมโภชอันได้แก่ปฐมสมบัติรัตนบงกฎจักรวาลประจำทิศทั้งสี่และยังมีการจุดประทีปเพื่อที่จะสร้างความสว่างไสวให้เกิดขึ้นทั้งต่อแก้วบรมจักรพรรดิและกลางใจของทุกๆท่านครับ เมื่อถึงเวลาสุดสว่างนะครับเป็นการประกอบพิธีสมโภชโดยวางเครื่องสมโภชนั่นคือมหารัตนสัตตมณีบงกฎจุลรัตนสัตตมณีบงกฎรวมถึงมหาวชิระรัตนรังสี อันเป็นสิ่งมงคลและเครื่องสักการะที่มีความสวยงาม อย่างจิตของผู้ที่ได้มีส่วนร่วม ให้มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ผู้มีบุญทุกท่านยังได้พร้อมเพรียงกันปิดแผ่นทอง เพื่อประกอบพิธีสมโภชจากนิมิตที่ทองอารามภายนอก ให้เข้าสู่ความใสสว่างที่กลางใจ และได้ร่วมกันโปรยทิพยมาลาบุปผาสวรรค์ เป็นการน้อมบูชาแด่ดวงแก้ว ซึ่งเป็นสิ่งแทนพระรัตนตรัย นอกจากนี้ยังเป็นเวลาสุดพิเศษของสาธุชนผู้มีบุญที่มีใจกล้า ได้เป็นผู้สู้และร่วมสร้างอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีพระเทพยานมหามุนี ด้วยการรับมอบกล้วยอัศจรรย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ รับผังสำเร็จในการโรยแบบกล้วยๆ เพื่อร่วมสร้างอาคารให้สำเร็จแบบกล้วยๆ ให้เป็นอาคารอัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยความอัศจรรย์ และโดยบุคคลอัศจรรย์นะครับ จึงได้มีการมอบผ้าไตรบรมจักรพรรดิในนามของกฐินพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์หลวงพ่อทัตตชีโว มอบเงินต้นสมบัติจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อเป็นสิริมงคลเปิดกองกฐิน ให้ทรัพย์ไหลนองให้ทองไหลมา ให้ความสำเร็จและความปลื้มใจ รวมถึงความภาคภูมิใจบังเกิดขึ้นแก่เจ้าของบุญนี้ทุกท่านครับ
และนี่คือบรรยากาศความปลื้มใจความสุขใจและความภาคภูมิใจนะครับของผู้มีบุญที่มาพร้อมเพรียงกันณจุดสว่างที่สี่ในการสมโภชแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลวัดภาวนามอนทรีออลประเทศแคนาดา จุดต่อไปคือจุดสว่างที่ห้านะครับไปเบิกบานใจกลับเข้าสู่ดินแดนประเทศสหรัฐอเมริกานั่นคือวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราจะได้มีการอัญเชิญไปให้ครบทั้งสิบเก้าวัดที่เป็นจุดสว่างในการประกอบพิธีสมโภชวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นคือวันสุดสว่างสุดพิเศษที่รัตนขุนพลภาคพื้นอเมริกาและแคนาดาจะไปพร้อมเพรียงกันที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเพื่อประกอบพิธีอัญเชิญดวงแก้วมงคลนี้ประดิษฐานณฐานรากสถาปนาอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีพระเทพยานมหามุนีวันนี้ผมอาจธรรมนิธาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ